คู่นี้ผมลองน้ำเงินไปนะครับ เพราะว่าแดงนั้นเป็นมวยจากจังหวัดลำปางนะครับ ผมก็เคยเป็นนักมวยจังหวัดลำปาง ผมก็เลยรู้ดีว่านักมวยจังหวัดลำปางส่วนใหญ่นั้น <laughs> ฝีมือจะดีแต่ว่ากำลังไม่ค่อยดีนะ ก็เลยลองน้ำเงินไปนะครับ ซึ่งราคาเซียนมวยนั้นให้แดงเป็นต่อน้ำเงินเป็นรองนะครับ ก็ลองน้ำเงินไปครับ แล้วก็เกิดเหตุการณ์แบบนี้ขึ้นที่ยกสองนะครับ นั่นก็คือแดงนั้นได้ต่อยจนน้ำเงินร่วงลงไปนะ <laughs> จนราคาร่วงเช่นกันนะครับ โอ้ แต่มันก็เลยเกิดคำถามขึ้นนะครับ ผมอยากจะถามว่าถ้าเกิดว่าเราได้ต่อยแบบนี้แล้วเนี่ย เราเป็นนักมวยมุมแดงเนี่ย เราควรจะเข้าไปบู๊อย่างนี้ไหม เข้าไปเพื่อหวังชัยชนะเลยไหม หวังชนะน็อกเลยไหม หรือว่า สองเนี่ยเราควรจะค่อยๆเลือกออกทีละดอกเน้นๆหนักๆ หรือว่าสามเนี่ยเราควรจะชกปกติค่อยๆออกไปเนี่ย อันนี้คือแดงเขาเข้าไปเพื่อที่จะเอาน็อกเลย เอานับเลยนะครับ หรือว่าเอาชนะน็อกไปเลย ซึ่งหลายๆคนก็มักจะทำอย่างนั้นนะครับ แต่มันปรากฏว่าในการเข้าไปแต่ละครั้งเนี่ยมันออกอาวุธเยอะ แล้วมันใช้กำลังเยอะ มันก็เลยทำให้นักมวยมุมแดงเนี่ยหมดแรงนะครับ แล้วก็ประคับประคองได้มาถึงแค่ยกสี่เท่านั้นนะครับ สุดท้ายก็แรงหมดนะครับ ก็ต้องโดนน็อกไปในที่สุดนะครับ ดูไปดูมาแล้วแดงก็เหมือนนั่นเหมือนกันนะ ดอกไม้เงินปอพงสว่างอะเนาะ <laughs> หน้าตาติๆแบบนี้นะครับ แหม ก็น่าเสียดายนะครับ อุตส่าห์ได้นับแล้วก็จะชนะน็อกแล้วนะครับ มันก็เลยมีคำถามนะครับ ว่าถ้าเกิดว่าเราได้ เอ่อ อาการอย่างนี้แล้วเนี่ย เราหนึ่งเราควรจะเข้าไปเอาให้น็อกเลยไหม หรือว่าสองเราจะออกทีเน้นๆ หรือว่าสามเราจะชกแบบปกติไปเรื่อยๆนะครับ ซึ่งถ้าเป็นผมผมก็จะพิจารณาตัวเองนะครับ ว่าจุดอ่อนของตัวเองเนี่ยก็คือแรงไม่ดี เราก็ไม่ควรจะเข้าไปเอาจนน็อกเลยนะครับ เราก็น่าจะประคองตัวเองไปดีกว่าเนาะ แล้วก็ยกสามยกสี่ยกห้าเราจะได้มีแรงแล้วก็เก็บชัยชนะเข้าวินไปนะครับ นี่ก็เป็นประสบการณ์สำหรับน้องๆนะครับ ก็ดูไว้นะครับเนาะ เพราะมันก็มีหลายคนเลยที่แบบว่ากำลังจะได้นับแล้วแต่กลับมาแพ้น็อกมันก็มีนะครับ เก็บไว้เป็นตัวอย่างเอาไว้ศึกษากันต่อไปนะครับ